สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อากาศดีแล้วมาเปิดน้องอินตากแดดครับ มาดูดูครับนี่หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันครับนี่ วันนี้เรามาเปิดถุงออก ให้น้องอินตากแดดครับนี่ ดูครับ มันก็มีลูกร่วงบ้างครับ ธรรมดาครับ นี่มาดูครับนี่ สวยงามมากเลยครับนี่ นี่ครับนี่ต้นนึงครับนี่นี่มาดูต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ ลูกสวยงามมากเลยครับนี่ ตั้งแต่ฝนตกมานี่ตั้งหลายวันตั้งแต่หัวมาแล้วยังไม่เคยเปิดเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่เราเปิดครับแล้ว เห็นว่าอากาศเปิดแดดดี เราก็เลยเปิดให้น้องอินตากแดดครับ ดูลูกครับนี่สวยงามมาก มันก็มีร่วงบ้างครับ นี่ครับมาดูต้นนี้ด้วยครับนี่ ต้นนี้ลูกกำลังโตเลยครับลูกผิวสวยมากเลยครับนี่ ดูครับนี่ดูลูกดูครับนี่ ผิวสวยมากเลยครับ เรามาเปิดให้น้องอินตากแดดหลังจากฝนตกมาหลายวันแล้วครับ นี่ครับ ดูครับต้นนี่เป็นต้นที่ว่าให้ผลผลิตปีแรกครับนี่ ลูกสวยมากเลยครับนี่ นี่ครับ นี่มาดูนี่ครับดูนี่อีกต้นหนึ่งครับเนี่ย นี่จันไม่ได้หอก็มีนี่จันนี่ไม่ได้หอนี่ด้วย มีหนาแหลมมาเล่นงานด้วยครับ นี่ครับ กำลังสวยงามเลยครับ อันนี้นะครับ